สวัสดีค่ะสาวๆหนุ่มๆ ส่วนมากน่าจะเป็นสาวๆซะมากกว่าค่ะ วันนี้ออกบ้านไปทำธุระอีกแล้วจะไปย่านพร้อมพงษ์นะคะ ตรงนี้คือสถานีรถไฟฟ้าพร้อมพงษ์นะคะ แนนมีธุระที่เอ็มโพเรียมค่ะ แต่ว่ามาถึงก่อน ก็เลยแวะเข้ามาดู zara ในเอ็มควอเทียร์นิดนึงค่ะ แบรนด์โปรดในดวงใจเลย พอเข้ามาถึงเห็นป้ายสีแดงติดป้ายลดราคาค่ะ ก็เลยนึกออกได้ อ๋อ ช่วงกลางปีแบบนี้ค่ะ หลายๆ แบรนด์นะคะ โดยมากเขาจะจัดลดราคาค่ะ ลดสต็อกสินค้าครึ่งปีแรก แนนก็ดูผ่านๆนะคะทุกคน ถ้าดูแบบจับจ้องเดี๋ยวจะได้โน่นนี่นั่นกลับบ้านด้วย แต่ถึงกระนั้นก็เถอะ ได้รองเท้ามาสองคู่ค่ะทุกคน โดนตกซะงั้น กระโปรงตัวนี้แนนมีแล้วค่ะ แนนซื้อมาแล้วแต่มาดูตอนนี้ เนื้อผ้าคนละแบบกับที่แนนซื้อไปที่ตอนไม่ลดราคาเลยค่ะ หรือว่าแนนจะคิดไปเองไหมว่าเขาเอาผ้าอีกเกรดหนึ่งมาแล้วก็ทำให้ราคาต่ำลงช่วงลด แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นคนละรุ่นที่คล้ายๆกันเนาะ ดูแค่ผ่านๆจริงๆค่ะทุกคนดูแค่ห่างๆ กางเกงตัวนี้ก็ชอบค่ะ แต่เขาไม่มีไซส์สบายกระเป๋าไป เสร็จสรรพอย่างที่บอกได้รองเท้ามาสองคู่ค่ะ จากนั้นก็ไม่แวะร้านไหนเลย เดินมาทำธุระต่อที่ห้างฝั่งตรงข้ามค่ะ เอ็มโพเรียม สถานีนี้เขาจะมีสามห้างใหญ่ก็คือน่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันค่ะ อันแรกเลยก็ เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์ น้องใหม่ก็ เอ็มสเฟียร์ค่ะ ทั้งสามห้างเขาก็จะเชื่อมกับ BTS พร้อมพงษ์เลยค่ะ สามารถเดินเชื่อมถึงกันได้ด้วยสกายวอล์กเสร็จธุระแล้วเดินออกมาประตูด้านข้างค่ะทุกคนเดินกลับไปที่สถานีพร้อมพงษ์เพื่อกลับบ้านค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงค่ะ รถติดมากเลยติดตั้งแต่ที่แนนมาถึงแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้บนสถานีคนยังไม่เยอะค่ะ ถ้าช่วงเวลาเลิกงานนะคะทุกคนห้าโมงเย็นเป็นต้นไปก็คือ สถานีนี้เป็นสถานีที่คนเยอะมากๆอีกสถานีหนึ่งเลยค่ะ มีแดดแต่ก็เหมือนครึ้มๆเหมือนอบอ้าว คืนนี้ฝนน่าจะตก พอมาถึงสถานีแถวบ้านรถโล่งแล้วค่ะ